นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โลกขอเคารพนบนอบนอบน้อมระลึกนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเป็นสรณะ ขอกราบสักการะบูชาอภิวาทนมัสการพ่อแม่คุณครูบาอาจารย์องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าพรหมเทพเทวดานางฟ้า เทพเจ้าทั่วทั้งสากลพิภพอุปการีผู้มีพระคุณผู้คุมกฎผู้คุมกรรมต่อชาวไทยชาวโลกชาววัฏฏะสงสารทั้งหลาย ด้วยความเคารพด้วยความนอบน้อม ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ด้วยความดีงามจงทุกๆประการ วันนี้ก็พ่อพราหมณ์ ก็โอกาสมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องอีกเช่นเคยแหละ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อัดสดๆไม่มีการตัดต่อ หากพ่อพราหมณ์พูดผิดพลั้งพลาดไปบ้างประการใด พ่อพราหมณ์ก็ขอกราบขอขมากราบขออภัยกราบขออโหสิกรรม ไว้ณโอกาสนี้ด้วย จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งเลยถ้าท่านได้มีโอกาสได้ มารับชมรับฟังพ่อพระจะช่วยกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ ก็ขอความสุขความเจริญความร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขคล่องตัวในการดำรงทรงชีวิตจะมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายโดยฉับพลัน ไปในทุกภพทุกชาติตราบถึงซึ่งพระนิพพานเทิน คราวที่แล้วก็ คลิปที่แล้วก็มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของ พระมหาโพธิสัตว์เจ้าและพระนางแก้วคู่บุญคู่บารมีเนาะ จริงๆแล้วก็พูดไม่หมดหรอก ก็ไม่ค่อยจะถนัดพูดเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่ด้วย <laughs> เพราะไม่ค่อยได้ศึกษามามาก นะครับ แต่ก็พูดไปตามประมาณว่าไปตามอารมณ์ฉันเนี่ยฉันอยากจะพูดอะไรฉันก็พูดนะ <laughs> คลิปนี้จริงๆก็มีปณิธานพ่อพราหมณ์นะ เกิดมาชาตินี้ มีปณิธานที่ อยากจะมาชวน พวกเราท่านทั้งหลาย เพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกหรือร่วมสังสารวัฏก็ดี มาสร้างยุคศิวิไลด้วยกัน มาสร้างยุคใหม่ด้วยกันเนี่ย ทีนี้พ่อพราหมณ์ก็ได้ฟังมานานละหลายปีเป็นสิบสิบปีแล้ว <laughs> บางท่านก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของ พระศรีอริใช่ปะ เขาบอกว่ายุคศิวิไลนี่เป็นยุคศาสนาของพระศรีอริ ศาสนาพระศรีอริมาแล้วพระศรีอริจะมา เปลี่ยนโลกจะมาสร้างยุคศิวิไลอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นจริงๆไม่ใช่หรอกพ่อพราหมณ์ว่านะ <laughs> เพราะอะไรเพราะแต่พ่อพราหมณ์เชื่อนะว่าพระศรีอริมาจริงๆมาเกิดจริงๆ ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนล่ะ แต่พ่อพราหมณ์ เชื่อว่าขนาดพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านตรัสรู้พระสัมมาสัมพุทธโพธิญาณเป็นผู้รู้แจ้งโลกอ่ะพระพุทธเจ้ายังไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนโลกได้เลยจริงว่าหมายถึงว่า ก็มีทั้งผู้ที่บรรลุธรรมและไม่บรรลุธรรมผู้ที่เชื่อตามและไม่เชื่อตามใช่ป่ะ พระพุทธองค์ก็โปรดได้เฉพาะแต่เพียงแต่ที่จะโปรดได้ส่วนผู้โปรดไม่ได้ก็มีเยอะแยะมากมายจริงป่ะ <laughs> จริงๆทีนี้ถ้าเกิดว่า พระศรีอริท่านจะมาเปลี่ยนโลกท่านจะมาเปลี่ยนยังไงล่ะนึกป่ะ เพราะพระว่าไม่มีทางที่จะเสกสรรบันดาลอะไรได้เป็นนันเด็ดขาดใช่ป่ะ มีทางเดียว ชี้ทางออกบอกทางถูกบอกทางสว่าง ตามแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แค่นั้นแหละ อย่างนี้แต่พ่อพราหมณ์เชื่อว่ายุคศิวิไลมีจริง ยุคศิวิไลนี้ก็เป็นยุคที่จะมีความเจริญรุ่งเรืองทั้งภายนอกทั้งภายในทั้งทางโลกทั้งทางธรรม ศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟู แต่จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ยังไม่ได้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้หรอก <laughs> หมายหมายถึงว่า ตอนนี้ ผู้คนที่ซุ่ม รักษาศีลปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรเพียรอะไรก็มีนะ แต่บรรยากาศแห่งศรีวิไลยังไม่มี ที่เรามองเห็นเนี่ยเห็นแต่กาลยุคจริงป่ะ ไม่ว่าจะเป็นกาลยุคจากกาลยุคคือยุคที่มีแต่ความเลวร้ายมีแต่ความทุกข์มีแต่ความระทมมีแต่ความเดือดร้อนโกลาหลวุ่นวายสับสนโอลหม่านทั้งหลายเนี่ย ไออาการกาลยุคทั้งหลายเหล่านี้มันไม่ใช่เป็นอาการของ ของชาวเทพชาวธรรมใช่ป่ะ แต่ว่าผู้ที่จะสร้างมามาบันดาลเหตุให้เกิดกาลยุคเนี่ยมันต้องเป็นอำนาจแห่งแห่งอธรรมถูกต้องป่ะเป็นอำนาจแห่งมารอย่างเงี้ย อำนาจแห่งมารแปลว่าอำนาจที่ ผู้ฆ่าและทำลายความดี อะไรที่เป็นความดีเป็นศีลธรรมเป็นคุณธรรมเป็นจริยธรรมเป็นความดีเป็นความงามเป็นความเจริญเป็นความรุ่งเรืองเป็นความให้ผู้คนมีความผาสุกสบาย อำนาจแห่งมารเนี่ยจะตามฆ่า ฆ่าหมายถึงว่าฆ่าความดีอะ ทำลายความดีอะ <laughs> ทำลายศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมอะ จนโลกมันเกิดความโกลาหลปั่นป่วนอย่างที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ อำนาจแห่งอธรรมก็เหมือนกันคืออำนาจที่มันไม่เป็นธรรม ในเมื่อมันไม่เป็นธรรมก็ชื่อก็บอกเลยว่าอธรรม อธรรมคืออำนาจที่มันไม่เป็นธรรม เพราะมันไม่เป็นธรรมทั้งโลกอะโลกก็เลยเกิดความปั่นป่วนสับสนโอลหม่านเห็นปะ มีแต่ความโลภโมโทสัน มีแต่ความผิดศีลผิดธรรม มีแต่ความรักโลภโกรธหลงที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของศีล ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของคุณงามความดี แต่อยู่ในขอบเขตของมีแต่ความโลภอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะนะ เพราะฉะนั้นโลกมันก็เลยเป็นเช่นนี้ ทีนี้ ถามว่ามีใครมาเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม ไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นไปได้เลย ต่อให้องค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้าสักหนึ่งล้านพระองค์จะมา เปลี่ยนแปลงโลกหรือจะมาบอกกล่าวชาวโลกอะไรพร้อมๆกันเนี่ยทั่วทั้งโลกอ่ะ ทุกท่านคิดว่าชาวโลกเขาจะฟังเหรอยุคนี้สมัยนี้ ไม่มีทาง มีแต่ว่าน้อย น้อยอาจจะส่วนน้อยมากๆ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> จริงป่ะ แต่ผู้ที่จะมา ประมาณว่าผู้ที่จะมาตกมาแต่งมา ปรุงมาเติมมาเสริมมาเพิ่มมาขัดมาเกลาเนี่ย คือระบบกฎแห่งกรรม ระบบกฎแห่งกรรมหรือผู้คุมกฎผู้คุมกรรมเนี่ย ท่านจะต้องมีหนังตัวอย่างฉายให้ดู เพราะว่ามนุษย์เราเดี๋ยวนี้เนี่ย พูดตามความเป็นจริงนะไม่ได้ว่าทุกคนนะฮะ ว่าเป็นรวมๆที่โลกมันกาลยุคทุกวันนี้เพราะผู้คนเนี่ย ห่างหายจากศีลธรรมจากคุณธรรมจากจริยธรรมใช่ไหม เอาแค่เรื่องศีลอย่างเดียวก็ไม่ค่อยรักษาศีลกันครบจริงป่ะ ด้วยเหตุนี้นี่แหละ ไอ้ความโกลาหลวุ่นวายมันจึงบังเกิดมีกับโลกนี้ไง แต่นั่นแหละเราก็ไม่อยากที่จะมาพูดสิ่งเหล่านี้หรอกใช่ป่ะ เพราะพูดไปแล้วคนไม่ค่อยชอบฟัง แต่พ่อพราหมณ์ก็กำลังจะมาบอกกล่าวว่า ถ้าจะเปลี่ยนโลก ถ้าจะพลิกโลก ถ้าทุกคนอยากที่จะอยู่ดีมีสุข มีความปลอดภัย มีความอบอุ่น มีจริยธรรม คุณธรรม กฎกติกาที่มันดีงามถูกต้องเป็นธรรม เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์เธอประโยชน์ฉันประโยชน์คุณประโยชน์ผมประโยชน์ ทุกทุกคนทั่วทั้งโลกทั้งสังสารวัฏเนี่ย ทุกท่านต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่เดี๋ยวนี้ นั่นคือ การรักษาศีล ศีลเท่านั้นที่จะเปลี่ยนโลกได้ ศีลเท่านั้นที่จะเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยได้ ศีลเท่านั้นที่จะพลิกชีวิตของแต่ละคนบนโลกได้ เนี่ยนะ ส่วนผู้ใดไม่ถือศีลไม่รักษาศีลไม่บูชาศีลไม่น้อมน้อมในศีล แน่นอนละต่อไปในภายภาคหน้าห่วงเวลาสิบสองปีอ่ะ เดี๋ยวระบบกรรมท่านจะกวาดนะ อันนี้จะว่าไม่ จะว่าพ่อพราหมณ์ไม่บอกไม่กล่าวนะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทั่วทั้งประเทศไทยท่านพูดเป็นสิ่งเดียวกันหมดนะ พรหมเทพเทวดานางฟ้า ทั้งหลายที่ท่านคุมกฎคุมกรรมท่านก็มาบอก บอกผ่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์หมดนะ ว่าให้เร่ง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างตนอยู่ในกรอบแห่งคุณงามความดี ให้มันคงอยู่ในศีลอยู่ในธรรมใช่ปะอย่างน้อยตามสถานะของเรานี่แหละ อย่าไปคาดหวังอย่าไปจินตนาการ อย่าไปโลกสวยเพ้อฝันอะไรกับโลกนี้อีกเลยมันหมดเวลาแล้วเชื่อพ่อพราหมณ์สินะ ขนาดเห็นเห็นจะจะจังๆขนาดนี้แล้วยังไม่เชื่อก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ <laughs> เอาแค่ไม่ต้องเอาอะไรหรอกฮะเอาแค่เรื่องพี่โควิด สิบเก้า อย่างเดียวนี่ก็พลิกโลกแล้วจริงปะ พลิกโลกพลิกโลกไปทางไหนพลิกโลกไปในทางไม่ดีเปลี่ยนโลก <laughs> เปลี่ยนโลกไปในทางที่มันไม่ดีเปลี่ยนโลกไปในทางที่มันเลวร้ายที่มันทุกข์ที่มันระทม ทุกสิ่งทุกอย่างพี่โควิดเข้ามานี่ผู้คนทั้งหลายทั้งโลกทั้งหมดเนี่ยทุกข์ระทมกัน โอ้ยหนักหนาสาหัสสากันเลยจริงปะนี่ เพราะอะไร ก็เพราะผู้คนไม่มีศีลไม่มีธรรมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับศีลกับธรรมก็บอกแล้วว่าพี่โควิด สิบเก้า เนี่ยคนเขาสร้างเขาทำขึ้นมานี่แหละ ไม่รู้ใครแหละแต่รู้ว่าอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร <laughs> นี่เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ทีนี้ เอาละมันมันเป็นมันก็ต้องเป็นถามว่ามันมันจะทำยังไงต่อไปทีนี้ โอ้ยไม่อยากพูดหรอกถ้าพูดไปดิจะหาว่าจิตตกอีก แต่พูดตามความเป็นจริงตอนนี้ยอดที่ผู้ที่ตรวจพบเนี่ยทั้งเป็นคนไทยหรือทั้งเป็นคนที่เขา เขาเข้ามาในเมืองไทยที่เป็นชาวต่างชาติที่ตรวจพบแล้วในตัวเลขสุดท้ายเนี่ย ที่พ่อพราหมณ์ดูเนี่ยมันแตะที่ เก้าพัน แล้วใช่ไหม เก้าพัน คน แล้วที่ตรวจไม่พบล่ะ ท่านคิดว่าน้อยๆเหรอที่ตรวจไม่พบล่ะอีกกี่กี่หมื่นกี่แสน <laughs> จริงป่ะ นี่แหละ ถ้าขนาดแล้ว แล้วเคยเห็นไหมว่าประเทศชาติเราเนี่ย มันจะ โลกเรามันจะเป็นอย่างนี้มันจะตกต่ำขนาดนี้เคยเห็นไหมล่ะในชีวิตเนี่ยยังไม่มีหรอกยังไม่เคยเห็นว่าพระก็ยังไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นยุคนี้สมัยนี้นี่ไงที่เขาท่านเรียกว่ากาลยุค ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่ากาลยุคนี่แหละกาลยุคยุคยุคที่มีแต่ความชั่วร้ายเลวร้าย ทั้งหลายทั้งมวล เมื่อความชั่วร้ายเลวร้ายทั้งหลายทั้งมวลอำนาจแห่งมารอำนาจแห่งอธรรมมันรุ่งเรืองมันเฟื่องฟูมันออกอาละวาดไปทั่วทั้งโลกผู้คนทั้งหลายในโลกว่ายังไงก็ต้องทุกข์ระทมกันเนี่ย ใช่ปะ ทีนี้ใครจะมาเปลี่ยนแปลงได้ไม่มีทาง มีแต่พวกเราเท่านั้นแหละจะต้อง แต่ว่าพวกเราในที่นี้หมายถึงว่า มีแต่พวกเราเท่านั้นที่จะต้องร่วมไม้ร่วมมือร่วมจิตร่วมใจร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ในการที่จะพลิกโลกนั่นคือเริ่มต้นจากที่ตัวเราที่ครอบครัวของเรา การด้วยการรักษาศีลบูชาศีลนอบน้อมในศีล อย่างนี้เป็นต้นนะ พ่อพราหมณ์มีความคิดเห็นนะ เมื่อนานมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งอันนี้ไม่ได้ว่าท่านนะพูดให้ฟัง มีเพื่อนท่านหนึ่งท่านคอมเมนต์ขึ้นมา เพราะพระพูดถึงเรื่องพระศรีอริ พ่อพราหมณ์เชื่อว่าพระศรีอริมาเกิดแน่นอน แล้วพ่อพราหมณ์ก็ชวนทุกคนว่าเอ๊ะ แล้วทำไมพวกเราไม่เอาปฏิปทาองค์พระศรีอริมาปฏิบัติล่ะ ทำไมพวกเราไม่เอาปฏิปทาองค์พระมหาโพธิสัตว์เจ้ามาปฏิบัติล่ะ ใช่ไหมล่ะ ถ้าทุกคนเนี่ยดำเนินรอยตามพระศรีอริตามพระมหาโพธิสัตว์เจ้าซึ่งพระมหาโพธิสัตว์เจ้าเนี่ย เป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตาแห่งความกรุณาเป็นสัญลักษณ์แห่ง แห่งมหาสัตว์ ใช่ไหม เป็นสัญลักษณ์แห่งความดีความงาม พ่อพราหมณ์ก็เลยจะชวนทุกคนเนี่ย พวกเราก็ชวนทุกคนเนี่ยมาดำเนินรอยตามพระศรีอริสิใช่ป่ะ เออถ้าอยากจะเปลี่ยนยุคเนี่ย เช่นว่ายุคศรีวิไลบางคนก็บอกว่ายุคศรีวิไลบางท่านก็บอกว่ายุคพระศรีอริ พวกพวกเราทุกคนในโลกนี้ก็ช่วยกันมาเปลี่ยนยุคให้เป็นเป็นยุคพระศรีอริไปสิใช่ป่ะ มันจะเป็นอะไรไป <laughs> ก็ สำหรับพ่อพราหมณ์ใครอยากจะเป็นพระศรีอริพ่อพราหมณ์อยากให้เป็นเลย ทั่วทั้งโลกเนี่ยทุกคนทุกชีวิตบนโลกมาเป็นพระศรีอริให้หมดนะพ่อพราหมณ์ยิ่งยิ่งยินดีด้วย เพราะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าทุกคนเขาคิดว่าเขาเป็นพระศรีอริเนี่ยเขาจะต้องตั้งเนื้อตั้งตัวตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีอยู่ในบุญอยู่ในกุศลเป็นแน่แท้ใช่ปะ จริงๆ <laughs> จริงๆนะมีไอเดียนะนี่ไอเดียที่ดีด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะแต่นี้ก็มีท่านหนึ่งท่านบอกว่า เอเรื่องพระศรีอริไม่ใช่เอามาพูดเล่นๆได้นะท่านว่าอย่างงี้ เพราะพระไม่ได้พูดเล่นนะเพราะพระพูดจริงๆนะ พูดจริงๆเลยนะเนี่ย ถ้าสมมุติว่าทุกคนก็เข้าใจกันมานานแล้วอ่ะสิบปีหลายสิบปีแล้วอ่ะ ว่าพระศรีอริมาเกิดแล้วว่ายุคพระศรีอริว่าเป็นยุคศรีวิไลก็พวกเราทุกคนมาช่วยกันสร้างสร้างเลยสิ สร้างอ่ะท่านนั่นก็องค์พระศรีอริท่านอีกองค์พระศรีอริช่วยกันมาสร้าง คนละไม้คนละมือร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวสร้างยุคศรีวิไลไปด้วยกันใช่ไหมล่ะโดยเอาปฏิปทาขององค์พระศรีอริมาเป็นแบบอย่าง ก็ได้ไม่ได้ว่าหรอกจริงๆนะ <laughs> เพราะพระก็คิดว่าองค์พระศรีอริท่านก็คงไม่ว่าหรอกจริงๆถ้าองค์พระศรีอริตัวจริงองค์จริงท่านคงไม่ว่าเพราะว่าอะไรโอ้ย บารมีท่านมากมายขนาดนั้นแล้วนะท่านคงไม่มาทะนงตัวทะนงตนถือตัวถือตนหรือมาถือมั่น อะไร เรื่องราวเกี่ยวกับในโลกไร้สาระอย่างนี้หรอก ท่านก็คงอยู่ที่สิ่งใดก็ตามที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ชาวโลกชาววัฏฏะสงสารเนี่ยก็มีความดีมีความงามมีบุญมีกุศลมีกำลังจิตมีกำลังใจที่ดีงามเนี่ยท่านก็คงใหญ่ๆจะสนับสนุนส่งเสริมนั่นแหละเพราะพราหมณ์ว่า ถ้าเปลี่ยนโลกเนี้ยแล้วทุกคนเนี่ยมาเปลี่ยนว่าเป็นโลกพระศรีอริย เป็นโลกยุคศิวิไลยุคพระศรีอริยเนี่ยพ่อพราหมณ์คิดว่าท่านก็ยินดี หมายถึงทุกคนเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นพระศรีอริยหรือคิดว่าตัวเองจะดำเนินรอยปฏิปทาเหมือนพระศรีอริยอย่างเงี้ยพ่อพราหมณ์ไม่ได้มาพูดเล่นนะพูดเรื่องจริง ถ้าทุกคนมีปฏิปทาดังนั้นมีอะไรดังนั้นนะท่านเชื่อไหมโลกอ่ะจะเปลี่ยนได้อย่าง อย่างเร็วเลย อย่างรวดเร็วเลย นะ ทีนี้ ทำยังไงมันจะเปลี่ยนได้ล่ะ <laughs> พ่อพราหมณ์ก็พูดไปแต่ในความเป็นจริงมันคงจะเป็นเช่นนั้นไม่ได้หรอก เหตุการณ์ วิบากกรรม กฎแห่งกรรมนั่นแหละ จะมาเปลี่ยนโลก เปลี่ยนยังไง นี่แหละ ความทุกข์ความระทมทั้งหลายที่เกิดจาก สิ่งต่างๆที่มันอยู่บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นพิษโควิด สิบเก้า ก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจมันไม่ดีก็ดี ไม่ว่าจะเป็นยุคข้าวยากหมากแพงก็ดี ไม่ว่ามันจะเป็น สงครามโลกครั้งที่สามก็ดีไม่ว่ามันจะเกิดทุพพพิกภัยก็ดีไม่ว่ามันจะเกิด มหันตภัย ธรรมชาติที่มันผิดเพี้ยนอย่างหนักหนา จนโลกมนุษย์โลกสัตว์โลกอยู่ยากก็ดี สิ่งต่างๆเหล่านี้ในท้ายที่สุดนะ จะมาเป็นตัวสอนให้กับมนุษย์โลกเอง หมายถึงมนุษย์โลกมันจะเกิดความสลดสังเวชใจเองเมื่อถึงที่สุดของที่สุดของที่สุดนะเขาจะต้องมอง เขาจะต้องหา เฮ้ยทำไมโลกมันเป็นอย่างนี้ ฉันไม่เคยเห็นโลกมันเป็นอย่างนี้เลยช่วยชีวิตของฉันที่มันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรใช่ไหม ความสลดสังเวชใจมันจะเกิด พรหมวิหารธรรมมันจะเกิด เขาก็จะเขาก็จะสำรวจดูว่าอะไรที่เหลืออยู่บนโลกใบนี้ส่วนมากก็จะมีแต่สาวกของพระพุทธเจ้าที่อยู่ใช่ไหม ส่วนมากก็จะมีแต่ประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนานะ ที่มีผลกระทบน้อยที่สุด นอกนั้นก็วินาศสันตโรกันหมดทั่วทั้งโลกอย่างนี้เป็นต้นนะ เขาก็จะ หันหน้าหันตาเข้ามาศึกษาคุณพระพุทธศาสนานี่แหละนั่นแหละเมื่อเมื่อนั้นแหละจะเริ่มจะเริ่มยุคศิวิไลในยุคนู้น จะเริ่มตั้งแต่บัดนู้นนะแต่ไม่ใช่เริ่ม แต่พวกเราเตรียมความพร้อมเอาไว้พวกเราเป็นกำลังสนับสนุนส่งเสริมเอาไว้ไงจริงป่ะ <laughs> เออ ท่านเชื่อไหมพ่อพราหมณ์เชื่อนะถ้าคนนั้นพูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องความดีเรื่องความงามเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องคุณงามความดีเริ่มต้นจากตัวเราจากครอบครัวของเรา สมมติว่าเรามีภรรยาก็พูดกับภรรยา เรากับภรรยาพูดกันว่าเออต่อไปเราจะรักษาศีลจะบูชาศีลจะน้อมน้อมในศีลชวนลูกหลานมารักษาศีลด้วยกัน พูดถึงอานิสงส์ของศีลให้ฟัง คนข้างคนข้างๆอะไรพอเขาเห็นพฤติกรรมเนี่ยเขาก็จะมา รักษาศีลบูชาศีลด้วยกันเองอ่ะบรรยากาศมันจะเกิดแต่บรรยากาศของครอบครัวพ่อพราหมณ์เกิดแล้วนะตอนนี้ <laughs> เกิดแล้ว มีแต่คนรักษาศีล มีแต่คนพูดถึงเรื่องศีลมีแต่คนพูดถึงเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องนู่นเรื่องนี้ จริงๆนะเป็นอย่างนี้จริงๆบ้านบ้านพ่อพราหมณ์ครอบครัวพ่อพราหมณ์เล็กๆอ่ะ ครอบครัวหมายถึงว่าพี่สาว <laughs> พี่สาวสองคนอย่างเงี้ยพ่ออย่างเงี้ยคนใกล้ตัวอย่างเงี้ย เขาก็เออพวกนี้มันเขา <laughs> พูดถึงเรื่องศีลพูดถึงเรื่องธรรมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ พ่อพราหมณ์เชื่อว่าศีลนะพลิกโลกได้ศีลเปลี่ยนโลกได้ ศีลเปลี่ยนชีวิตได้ ศีลเปลี่ยน ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความดีงามในโลกใบนี้ได้แต่ที่โลกใบนี้ มีแต่ความทุกข์ระทมมีแต่ความกาลยุคเพราะอะไร เพราะผู้คนไม่รักษาศีล เพราะผู้คนไม่บูชาศีลไม่น้อมน้อมในศีล เพราะผู้คนไม่เห็นคุณค่าของศีล แล้วไม่รู้จักคุณค่าของศีลว่าดียังไง ทุกคนก็เลย ประมาทเห็นปะ อย่างนี้เป็นต้นนะ พ่อพราหมณ์เองก็เหมือนกันเมื่อสมัยเด็กๆสมัยรุ่นๆก็ประมาทมาแล้วผิดมาแล้วพลาดมาแล้ว ชีวิตมันก็ไม่มีสาระไม่มีแก่นสารอะไรนะชีวิตของพ่อพราหมณ์เมื่อสมัยเด็กสมัยรุ่นน่ะ ไม่มีคุณค่าเลยเพิ่งมารู้ เห็นและมีคุณค่าตอนที่เนี่ยอายุตอนเนี้ยอายุยังเข้ากลางคนแล้วอะ <laughs> เออเพิ่งรู้ว่าโอ้คุณค่าของศีลนี่มันมัน มันเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆชีวิตของพ่อพราหมณ์เมื่อก่อนก็ อุ้ยผิดพลั้งพลาดมาเยอะยิ่ง ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเยอะแยะมากมาย โอ้ยอย่าไปพูดเลยพูดแล้วมันสลดสังเวชใจตัวเองแต่ที่ชีวิตมันเปลี่ยนได้มันเหมือนกับว่ามันมีความภาคภูมิใจ ก็เพราะว่า เราอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วมันพลิกชีวิตได้จริงๆชีวิตพ่อพราหมณ์นี่พลิกได้จริงๆนะทุกคนถ้าไม่เชื่อลองไปฟังดูคลิปเก่าๆคลิปเก่าๆดูได้เลย <laughs> แต่ว่าชีวิตของพ่อพราหมณ์ณตอนนี้ที่มัน อยู่แล้วก็ฟื้นฟูได้อะไรได้ในทุกๆเรื่องราว เพราะว่าศีลนี่แหละ เพราะว่าคุณพระรัตนตรัยนี่แหละเพราะว่าคุณพระพุทธเจ้า เพราะว่าคุณพระพุทธศาสนานี่แหละ ก็เลยอยากจะชวนเพื่อนพี่น้องทุกท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนในโลกใบนี้เชื่อเหอะ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติใดศาสนาใดอะไรใดที่ก็ตามเถอะ ถ้าทุกคนรักษาศีลตามสถานะของตัวเราเองเนี่ย โลกนี้จะเปลี่ยนทันที จะพบกับความสันติสุขสันติภาพเสรีภาพ ทันที ศีลจะพลิกโลกจะเปลี่ยนโลกได้ ทันทีถ้าพวกเราท่านทั้งหลายมาปฏิบัติอยู่ในศีลอยู่ในธรรม สุดท้ายนี้ขอความสุขขอความเจริญทั้งทางโลกทั้งทางธรรมจะมาเกิดมีแก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินร่วมโลกร่วมวัฏสงสาร ด้วยความดีงามทั้งหลายจงทุกประการ เทอญ